เวลา 8 นาฬิกา
อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน เอ้า <laughs> พอก็เริ่มต้นพี่น้อง เช้าวันใหม่พี่น้องครับ วันที่ 2 <laughs> เมื่อวานมาตรวจสภาพรถ วันนี้มาอีกพี่น้อง วันนี้มาทำใบขับขี่ ต่อใบขับขี่ เช้าๆ ทางด้านจังหวัดนนท์ ดวงอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะพี่น้อง ก็เดินเตาะแตะเตาะแตะหน้าขนส่งกัน เช้าๆ ครับ มาสายไม่มีที่จอดรถพี่น้อง ที่จอดรถประมาณ 200 คันเอง <laughs> มีแค่นี้ มาแล้วดวงอาทิตย์กำลังได้แสง มาต่อใบขับขี่สาธารณะนะพี่น้องนะ เตรียมเอกสารมา หนึ่ง ใบรับรองแพทย์จากสถานพยาบาลทั่วไปนะครับ ต้องเป็นใบจริงพี่น้อง ใช้ได้ไม่เกิน 1 เดือนนะครับ ไม่ใช่ว่าไปเอาใบรับรองแพทย์มาแล้วแต่ไม่มานะครับ ภายใน 1 เดือนเนี่ยก็ใช้ไม่ได้นะพี่น้อง ประมาณ 10 กว่าวันก็เอามา เข้าใจไหมครับพี่น้องเนี่ย ใบที่ 2 ครับก็จะเป็นบัตรประชาชนนะฮะ ถ่ายเอกสารมาครับ อย่างละสองใบ เอาเผื่อไว้ แล้วก็ใบขับขี่สาธารณะนะฮะ ถ่ายเอกสารมานะครับ อย่างละสองใบนะครับ หรือว่าเอามาหลายกว่านั้นก็ได้ เอาไว้เผื่อทำธุรกรรมอย่างอื่น แล้วก็แนบนะครับ เป็นบัตรประชาชนใบจริงนะพี่น้องยังไม่หมดอายุแล้วก็ใบขับขี่ ยังไม่หมดอายุนะ อ๋อ เอามายื่นนะครับชั้น2นะพี่น้องนะจังหวัดนนท์ หลังจากนั้นนะครับก็ ถึงตอนไหนเนี่ย <laughs> เป็นนิยายซีรีส์เลย เอามายื่นเคาน์เตอร์นะพี่น้องนะหลังจากนั้นก็ รอเข้าห้องอบรมนะครับประมาณ4 โมงตรงนะครับพี่น้อง ยื่น3 โมงนะครับชั้น2มายื่นเอกสารเสร็จก็ นั่งรอกินข้าวพักนะครับเพราะว่าเข้าห้องอบรมอยู่ประมาณสัก3 ชั่วโมงนะพี่น้องนะ4 โมงก็เลิกนวดแล้วครับบ่ายโมงนะพี่น้องครับ หลังจากเลิกแล้วก็ได้ใบสี เข้มๆนะครับสีแดงเลือดนกขอดนะครับ นะเอาใบนั้นมายืนยันอีกทีหนึ่งนะครับพี่น้อง ก็ เอาไปไหน ไปโน่นเลยพี่น้องครับจังหวัดนนท์ตรงท่าน้ำนนท์นะพี่น้องครับก็ไปพิมพ์ลายมือเปาะแปะเปาะแปะนะครับเก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ เพื่อว่าการยืนยันนะครับหลายๆเรื่องนะพี่น้องครับ โอ้ จำได้ไหมพี่น้องครับจำไม่ได้ก็ ดูวิดีโอบ่าวมัสพาเพลินนะครับอีกสักรอบ <laughs> โอ้ย พี่น้อง แสงยังไม่เยอะพี่น้องครับก็ ดูเช้าๆตรงโน้นก็จะเป็นด้านหน้า ด้าน หน้าเขาสวยนะขนส่งเมืองนนท์เนี่ย มีหนองบัวด้วยนะครับเนี่ย บัวแดงบัวขาว โอ้ชื่อเพราะ นั่นมันนักมวยนะพี่น้อง มาเช้าก็ได้เปรียบนะฮะได้ที่จอดรถ แล้วก็ได้กินข้าวรอนะพี่น้องไม่ต้องตื่นเต้นนะ ปกติพี่น้องเรานี่มาทำธุรกรรมเกี่ยวกับราชการ <laughs> ก็จะไม่ค่อยกินข้าวมานะ กินข้าวให้อิ่ม แล้วก็ไปนั่งรอเจ้าหน้าที่ทำการทำงานกัน นี่ที่จอดรถก็ตรงนี้อยู่ประมาณสัก30 คันได้ ด้านในก็จะมีประมาณสัก50 คัน ไม่ได้เยอะมากนะ ก็รองรับผู้มาติดต่อราชการนะพี่น้องเนี่ย มาเช้าถึงจะได้จอดถ้ามาประมาณสัก 3:30เนี่ย 4 โมงเนี่ยจะไม่มีที่จอดละ เพราะว่าจะมีรถ ต่อภาษีเลื่อนล้อนน2 เลนเข้ามาอีก ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับเดี๋ยวบ่าวมัสเข้าห้องอบรมก็จะ ไปทำคลิป ในห้องอบรมนะครับ สักนาทีหนึ่งนะครับ เพื่อยืนยันว่าเข้าห้องอบรมนะครับพี่น้อง ทำใบขับขี่สาธารณะเนี่ยอย่างยากนะพี่น้องนะ ยากมากเพราะว่าเราทำงานด้านสาธารณะ วันนี้ก็เอา รถประจำตำแหน่งบ่าวมัสพาเพลินมา เมื่อวานไปทำฝากระบะท้ายมาพี่น้อง ทำเสร็จแล้วครับนี่ ช่างทำเรียบร้อย เปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่โอ้หมดไปหลายเงินนะพี่น้องเมื่อวาน วานก็เปลี่ยนบูท เปลี่ยนบูท เปลี่ยนปัดน้ำฝนใหม่ ว่าอย่าไปทางไกลนะพี่น้องก็ยังไงก็ไม่รู้ ว่าจะขึ้นอีสานสัก500กว่ากิโล เอาพี่น้องครับ ระหว่างรอ บ่าวมัสพาเพลินก็จะไปกินข้าวก่อนเพราะว่า พวก ที่จะมายื่นเอกสารนี่ของผมเนี่ยประมาณสัก3 โมงตรง กินข้าวก่อน ไปยื่นชั้น2กันเลยเพราะว่าผมได้ใบนัดมา ขอบคุณสำหรับการรับชม คลิปนี้มีสาระในด้าน ทำใบขับขี่นะครับสาธารณะบ่าวมัสพาเพลินนั่นเองนะพี่น้องครับ ผิดพลาดอันใดก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องนะ ดูตอน2พี่น้องครับ <laughs> พี่น้องครับ ระวังรอนะพี่น้องครับใกล้สิฮอด3 โมงแล้วพี่น้องครับกินข้าวกัน มีโรงอาหารนะพี่น้องครับอยู่ อาคาร2อาคาร1อาคาร2พี่น้อง อยู่จังหวัดนนท์2อย่างครับ40 บาทป้าคือเดือนไหนเนี่ยเนาะ ผัด ถั่วนะพี่น้องครับ ผัดถั่วผัดกะเพรา ใส่หมู3ชั้นนะแล้วก็ กะเพราไก่รวมกัน40 บาทเยอะนะพี่น้อง แซ่บๆเลย เอา มันไม่เคยคิว
ท่านใดเพิ่งมานะครับ จองคิวออนไลน์มาแล้ว หรือมีคิวมาจากโรงเรียนสอนขับรถนะครับ ให้ท่านมาต่อแถวช่องซ้ายมือ
น้องมันใส่ข้าวหอมมะลิเลยพี่น้อง
ด้าน บนนะครับ หน้าเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์เบอร์
แซ่บ
5 นะครับ จะเป็นจุดแรกนะครับ ตรวจสอบเอกสารและรับบัตรคิวนะครับ หน้าเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์เบอร์ 5 นะครับ จองคิวมาแล้วมีคิวมาจากโรงเรียนสอนขับรถนะครับ เป็นช่องด้านซ้ายมือนะครับ ยืนตรงจุดยืนรอนะครับ เตรียมเอกสารให้พร้อม ส่วนท่านที่ไม่ได้จองเป็นแถวด้านขวามือนะครับ ไม่ได้จองคิวมานะครับ ไม่ว่าท่านทำรายการอะไรนะครับ แยกเป็นจองกับไม่จองนะครับ ส่วนรถสาธารณะรถขนส่งครับ ไม่ต้องต่อแถวให้ขึ้นไปรับบัตรคิวที่ชั้น 2 ได้เลย รถสาธารณะรถขนส่งไม่ต้องต่อแถวขึ้นไปรับบัตรคิวที่ชั้น 2 ได้เลยนะครับ เอกสารทุกอย่างให้ท่านเตรียมออกจากซองนะครับ บัตรประชาชน ใบขับขี่เดิม ใบรับรองแพทย์นะครับ ผลการอบรม หลักฐานการจองคิว เปิดหน้าจอโทรศัพท์รอไว้เลยนะครับ จะได้รวดเร็วขึ้น
เอา เดี๋ยวแซ่บ มื้อเช้า มื้อเช้า มึง ไปตามไทม์ไลน์ผมเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวก็สิไปของอบรมด้วยบัดนี้ ครับ
นั้นแดงกระพริบก็ต้องหยุดครับ หยุดแล้วอะไร ดูซิว่าทางที่จะไปมันปลอดภัยหรือยัง ถ้าปลอดภัยแล้วเราไปได้เลยเห็นไหมครับ ถ้าเกิดเราจำเขียวเหลืองแดงได้ เราจะไม่หลงกับประเด็นในคำถามต่างๆ จะคำถามมันจะหลอกเรายังไงเราไม่พ้นนะครับ เหลืองลดความเร็วหาเลยครับ ลดความเร็วยังไง ลดความเร็วแล้วหลักของการใช้รถก็คือความปลอดภัย ลดความเร็วปลอดภัยแล้วถึงจะไป ถ้าแดงล่ะ แดงหยุด หยุดแล้วยังไง หยุดแล้วปลอดภัยแล้วถึงจะไป เห็นไหมครับนะนั้นทุกอย่างต้องใช้ความระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนนนะครับ เพราะฉะนั้นโดย 3 ตัวนี้นะครับ น่าจะไม่ลืมนะครับนะนี่ตัวต่อไปครับ เราก็จะเป็นไฟ ยังอยู่ในสัญญาณไฟนะครับ เป็นรูปกากบาทนะครับ ถ้าเป็นสัญญาณไฟในรูปกากบาทนะครับ ที่มันอยู่เหนือช่องทางเดินรถนะครับ มันอาจจะเฉียงอยู่เหนือช่องทางเดินรถเนี่ยนะครับ เราต้องทำยังไงครับ หลายท่านก็รู้อยู่แล้วว่าเราห้ามไปถูกไหมครับ ไฟแดงกากบาทอยู่เหนือช่องทางเดินรถเนี่ยห้ามไปนะครับ ห้ามไป ทีนี้ห้ามไปเนี่ย ก็มี2คนที่จะให้ก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจกับเรา
เข้าอบรมเก้าคนพี่น้องครับ
นะครับ โดยหลักเอาเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อนนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจะให้สัญญาณมือเนี่ยเขาใช้ทั้งสองมือนะครับเขาใช้ทั้งสองมือ แล้วแต่เขาจะบังคับรถทางด้านไหนเขาก็ให้มือนั้นใช้มือนั้นในการบังคับนะครับนะแต่ถ้าเกิดเขาจะบังคับรถที่มันอยู่ทางด้านหลังล่ะนะครับเขาก็จะเหยียดแขนไปเพราะรถที่อยู่ทางด้านหลังมันวิ่งเข้ามาทางด้านซ้ายของเขา เขาก็จะเหยียดแขนซ้ายไปครับนอกรถนะครับเสมอระดับไหล่นะครับรถทางด้านหลังก็ต้องหยุด โดยปกติเนี่ยเขาเหยียดไปเขาก็จะมองนิดนึงนะครับนะรถก็จะหยุดนะครับแต่ถ้าเกิดเขาจะให้ไปรถ 45 องศาแล้วโบกให้ไปครับนั่นคือบังคับรถทางด้านหลังให้หยุดนะครับแล้วก็ให้ไป ส่วนถ้าเกิดจะบังคับรถทางด้านหน้าครับเนื่องจากรถที่มันวิ่งมาทางด้านหน้าเขาเนี่ยนะครับมันวิ่งมานะครับทางด้านขวามือของเขาดังนั้นการบังคับรถทางด้านหน้าเขาก็จะยกนะครับแขนขึ้นนะครับแขนขวาขึ้นทำแขนท่อนล่างตั้งฉากกับท่อนบนครับนะครับตั้งฝ่ามือขึ้นนะครับตั้งฝ่ามือขึ้นนั้นรถที่มาทางด้านหน้าต้องหยุดครับรถที่มาทางด้านหน้าต้องหยุดนะครับต้องหยุดนะครับนะรถที่มาทางด้านหน้าต้องหยุดนะครับถ้าเกิดจะให้รถทางด้านหน้าไปนะครับเขาก็เฉียง45 องศานะครับแล้วก็โบกให้ไปนั่นคือการบังคับรถทางด้านหน้านะครับนอกจากบังคับรถทางด้านหลังแล้วบังคับรถทางด้านหน้านะครับถ้าเกิดจะบังคับรถทางด้านข้างนะครับนะบังคับรถทางด้านข้างทำอย่างไรนะครับบังคับรถทางด้านข้างนะครับนะเราก็มาดูครับเขาก็มีข้างซ้ายกับข้างขวาจะบังคับรถทางด้านไหนนี่คือบังคับรถทางด้านหน้านะครับเดี๋ยวเราไปดูบังคับรถทางด้านข้างครับถ้าเกิดเขาจะบังคับทางด้านไหนเขาก็จะให้สัญญาณมือนั้นเขาจะบังคับทางด้านขวาเหยียดแขนขวาไปครับแล้วก็ตั้งฝ่ามือขึ้นรถทางด้านขวาต้องหยุดถ้าเกิดว่าจะให้ทางด้านซ้ายหยุดนะครับเขาก็ เหยียดแขนซ้ายขึ้นไปครับตั้งฝ่ามือขึ้นเหมือนกันรถทางด้านซ้ายต้องหยุดครับจะให้ทางไหนหยุดตรงนั้นต้องหยุดนะครับนะนี่คือลักษณะการให้สัญญาณมือของ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับส่วนการให้สัญญาณมือของผู้ขับขี่เราใช้มือขวาเท่านั้นนะครับมือซ้ายใช้ไม่ได้เด็ดขาดนะครับเพราะว่าลักษณะการให้มือขวาสมมุติว่าอยู่ในรถเก๋งเนี่ยนะครับการให้มือขวานะครับมือซ้ายมันเบาะอีกด้านหนึ่งเราโบกไปไม่สุดอยู่แล้วต้องใช้มือขวาเพื่อออกไปนอกรถถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นรถจักรยานยนต์นะครับมือขวาเนี่ยนะครับบิดคันเร่งเพราะฉะนั้นในการให้สัญญาณมือเนี่ยมันให้เพื่อชะลอรถเพื่อหยุดเพื่อเลี้ยวซ้ายเพื่อเลี้ยวขวาซึ่งมันไม่ต้องใช้คันเร่งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมือขวาเมื่อไม่ใช้คันเร่งเอาออกเลยเพื่อความปลอดภัยเพราะถ้าเกิดเราไม่เอาออกนะครับเกิด พลาดพลั้งเราบิดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดอุบัติเหตุได้เพราะฉะนั้นโดยหลักครับ ใช้มือขวามือเดียวเท่านั้นนะครับมือขวาถ้าเราจะชะลอรถลดความเร็วลงจะทำยังไงครับเราก็เหยียดไปครับแล้วก็โบกขึ้นลงหลายๆครั้งนั่นคือลดความเร็วของรถลงนะครับอันนี้ไม่ใช่เลี้ยวขวานะครับอันนี้คือลดความเร็วลงนะครับเหยียดเข้าไปนะครับโบกขึ้นลงหลายๆครั้งคือลดความเร็วครับนะแต่ถ้าเกิดว่าจะให้ไปทางด้านขวาทำยังไงนะครับให้ทางด้านขวาก็เหยียดแขนขวาไปครับแล้วก็ หงายฝ่ามือ นะครับนะรถทางด้านขวาต้องไปลักษณะง่ายๆครับเราใช้มือชี้เท่านั้นเองว่าให้เขาไปทางด้านไหนใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าต้องการจะหยุดรถนะครับก็เหมือนในรูปเหยียดแขนไปครับทำแขนท่อนล่าง
ปิกอัพฝ่าไฟแดง ฆ่าชีวิตนักเรียน ที่สี่แยกร้อยศพ กี่ศพถึงจะพอ ความประมาทวินัยจราจร ชีวิต ทรัพย์สิน ต้องสูญเสียอีกเท่าไหร่
ครับเป็นไงครับอุบัติเหตุที่เห็นเมื่อกี้นะสังเกตไหมว่า สาเหตุการเกิดอุบัติเหตุนะครับเกิดจากคนนะฮะรถถนนและสิ่งแวดล้อม แต่เกิดจากคนมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งมากกว่า 90% นอกนั้นเกิดจากสาเหตุอื่นประมาณ 3% เอง ทำไมเพราะอะไรครับเพราะอะไรฮะเพราะว่าเมืองไทยเรานะครับ เราทำใบขับขี่นะครับเราส่วนมากคน